วีโอไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ถ่ายบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะของ กรุงเทพ นะคะ
ถนนราชดำเนิน
ถนนลาดดำเนินค่ะ พอดีว่าเราจะกลับบ้านแล้วเนาะ เฝ้าหลานเปลี่ยนผัดกัน พ่อแม่เขามาเราก็กลับบ้าน ถ่ายให้ดูไฟนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์รถไม่ค่อยเยอะหรอก ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะรถเยอะมาก
แยกครอบครัวตั้งหวยแล้ว
สี่แยกคอกวัว
นี่ถ่ายสิ
เออ
เนี่ยว่าเข้าคิวซื้อหวยนี่
เออถ่าย สี่แยกคอกวัวให้ดูนะคะ นี่เข้าแถว
เข้าคิวมารับหวย
เข้า เข้าคิว ซื้อลอตเตอรี่ไปขายเห็นไหมพี่น้องเนอะ
ซื้อหวย
<laughs> วิ่งกันใหญ่เลย เออ แล้วคำว่าเข้า เข้าแถวซื้อกับใครอ่ะ
รับไปยี่ปัว
อ๋อเหรอ เออนี่ ดูบรรยากาศเนาะ
หวยทั้งนั้น
อืมเนี่ยดูข้างๆนะ แถวๆนี้ ก็จะมีคนมายืน รอซื้อลอตเตอรี่กัน หวยจะออกแล้วพรุ่งนี้ เอาหวยจะออกพรุ่งนี้ยังมาซื้อหวยอีกเหรอ พรุ่งนี้วันที่สิบสิบหกละ อืม
รับของใหม่ด้วย
รับของใหม่ไปขายขายหมดแล้วมารับใหม่ แล้วแต่เนาะอาชีพใครอาชีพมันเนาะ พี่น้อง
ซ้ายมือก็น้ำหลวง
บรรยากาศยามค่ำคืนนะเพื่อนๆ
โอ้โหกูเข้าผิด
นานๆจะได้เข้ามา
เข้าผิดช่องเลย
เทพเนาะ เข้าผิดช่องเหรอ เราต้องไปช่องไหนล่ะปู่
นี่เราไปช่องนู้น เนี่ยเปียกนะ
ข้างหน้าก็จะเป็นสนามหลวงนะเพื่อนๆ
เวียดมา
ข้างหน้าก็จะเป็นสนามหลวงเนาะ
เวียด
เราก็จะเลี้ยวขวาไปขึ้นสะพาน ปิ่นเกล้าใช่ไหมปู่
ใช่
เนี่ย เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นสนามหลวงค่ะ
ในสายน้ำหลวง
เนี่ย ด้านซ้ายเนี่ย ในสนามหลวงเนาะ ไปฝั่งโน้นก็จะเป็นวังวัดพระ พระแก
วัดพระแก้ว
้วนะคะนี่มีรถเมล์วิ่งด้วย
โอ้หน้า
นี่คือสนามหลวง รถเมล์บัง นี่สนามหลวง
หน้ามีสะพาน ปิ่นเกล้า
นะ สนามหลวงไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมีคนมานอนมาเล่นกันเยอะแยะเดี๋ยวนี้ห้ามละไม่ให้นอนไม่ให้เล่นละ
นอนว่า
อ่าเนี่ย
นี่สะพานพระปิ่นเกล้า
สะพาน สะพานพระปิ่นเกล้านะคะเพื่อนๆเนี่ย
อย่างค่ำคืน
ยามค่ำคืนเนาะถ่าย ไปให้ดูเดี๋ยวจะเอาไปลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ
ถ่ายตอนสะพานพระปิ่นเกล้า
โน่น สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
เห็นไหมล่ะทีนี้
เห็นค่ะ โน่น
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถ่าย
เดี๋ยวดูแม่น้ำเจ้าพระยา
โน่นเรือ
เพื่อนๆนะมีเรือด้วยมีเรืออันนี้น่าจะเป็นเรือแบบว่าท่องเที่ยวเนาะ
ใช่
นี่เรือท่องเที่ยว
โน่นร้านอาหารเนี่ยเต็มเรือเรือท่องเที่ยวนั่นแหละ
อ่า อ่าเนี่ย ผ่านพระปิ่นเกล้า โอเคเรากลับมาถ่ายด้านหน้าเราดีกว่า ข้างๆผ่านมาแล้ว ลงมาจากสะพานพระปิ่นเกล้าแล้ว รถน้อยวันนี้วันอาทิตย์
ขับสบาย
โล่งๆอยู่แต่ถ้าเป็นวัน จันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยโอ้โห รถแน่นนะเพื่อนๆแต่วันนี้ก็อีกแหละวันนี้มันก็แบบว่าโรงเรียนปิดเทอมด้วยเนาะก็จะไม่เท่าไหร่หรอกช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอม
โอ้โห ไม่เจอเลย ถนนแม่บรมราชชนนี สะพาน
ใช่นี่เราอยู่บนสะพาน
ลอยฟ้า
เราอยู่บนสะพานลอยฟ้า
บรมราชชนนี
สะพานบรม
ราชชนนี
ราชชนนีนะคะ นี่ตอนกลางคืนค่ะนี่ตอนกลางคืนค่ะเมื่อเช้าเรามาเราก็ถ่ายรอบนึงแล้วเนาะตอนเช้าเป็นตอนกลางวัน นี่ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบ ข้างๆซ้ายขวาก็จะเป็นตึก ราบ้านช่องตึกเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนกลางคืนก็จะมองไม่เห็นเท่าไหร่พอเขาปิด แล้วก็ สะพานลอยฟ้า
เราไปกลับ ไปกลับไปบางใหญ่นนทบุรี เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ยังไม่ถ่าย
นี่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอยู่ซ้ายมือเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะกลับไปบางใหญ่นนทบุรีค่ะ เรากลับเส้นนี้ เพราะว่าเรามาจากโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอยู่ซ้ายมือ สะพานลอยฟ้าก็สูงเนาะ สูงจากชั้นล่าง
เหมือนไก่เตี้ยเลยนะ ที่ว่า
เออจำได้อยู่ ข้างล่างก็มีรถเยอะ เราลงแล้วจ้า เราลงจาก สะพานลอยฟ้าแล้วค่ะ โอเค โอเค แล้วก็จะขับตรงไปเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ชมค่ำคืน ตอนกลางคืน รถเมล์ก็จะมีวิ่งนิดๆหน่อยๆ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ